เราปั่นเป็นรอบสุดท้ายนะครับ จ้างรถไถมาอีกหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อจะมาปั่นดินก่อนที่จะลงนะครับ หญ้าพรุ่งนี้ฮะ มาพร้อมกับผู้จัดการใหญ่ครับ นะฮะ ต้องมาดูแลงานตลอดครับคนนี้ ต้องลงมาคุมเองครับ พลาดไม่ได้ครับ <laughs> นะเออนี่ฮะ ปั่นได้ใจ นะครับนะรอบก่อนนี่รถไถกลัวดินฮะ รอบนี้จ้างคนใหม่ฮะ โอ้โห มาแล้วอย่างละเอียดเลยพี่ โคตรงามบอกเลยพี่ เออ รถไถไม่กลัวดิน <laughs> ยังอย่างนี้ ยังโหด ไม่ได้ติว่าย่าเป็นอะไร เออ ยังโหด ยังสวย นี่ฮะ นี่ เจ้านี้ไม่กลัวครับ ลุยแหลกครับ <laughs> ไม่ได้สนว่าจะมีต่อไม่ต่อครับ ใส่เต็มนะครับ นี่มันต้องอย่างนี้นะ หลังจากที่เราลงปุ๋ยขี้ไก่ไปนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ แล้วก็ มีการปั่นอีกรอบ แล้วก็จะมีการลง ลงทรายอีกรอบหนึ่งนะครับนะฮะ ก็ได้พี่สังนะครับนะ นักปั่นที่บ้านสำขามาลงให้ นะ นี่ ได้การได้การได้เรื่อง นี่ฮะ สวยครับ รอบนี้รู้สึกว่าคุ้มมากกับการจ่ายตังค์นะครับ นะโอ้โห พรุ่งนี้ย่าจะมาแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยเหลือมานะครับนะ ขอบคุณจริง ๆ นะครับ ขอบคุณจริง ๆ จะได้มีสนามให้น้องๆเล่น นะแบบเต็มที่แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเนี่ยฮะ สุดยอดครับ